ปราสาทตาเมือนธมจังหวัดสุรินทร์ในมิติทางโบราณคดีสถานที่แห่งนี้ มีความแตกต่างจากปราสาทขอมทั่วไปอย่างไร วันนี้อาจารย์สรรค์สนธิบุณโยทยาน นักพิภพวิทยานักดาราศาสตร์ จะพาทุกท่านไปทำความรู้จักกับกลุ่มปราสาทตาเมือน ในมิติความเป็นอันซีน ติดตามไปพร้อมกันครับ
เมื่อกล่าวถึงปราสาทขอมที่ชื่อปราสาทตาเมือนธม ก็เชื่อว่าท่านผู้ชมจำนวนมากคงจะคุ้นชื่อนี้จากสื่อที่ออกไป ทั่วประเทศครับ กรมศิลปากรเนี่ยระบุว่าน่าจะสร้างประมาณปลายพุทธศตวรรษที่ สิบหก ครับ ตั้งอยู่บนภูเขาพนมดงรักของจังหวัดสุรินทร์ ตัวปราสาทเนี่ยสูงจากระดับน้ำทะเลประมาณ สองร้อยกับแปด เมตร รายการลุยผ่านเลนส์ จะไม่กล่าวถึงประวัติความเป็นมาเพราะว่าท่านผู้ชมก็คงไปหาอ่านเอาเองได้ในเว็บไซต์ของกรมศิลปากร ในที่นี้เราจะเจาะลงไปในประเด็นที่ยังเป็นอันซีนครับแล้วก็ยังไม่ได้อยู่ในสารบบของเอกสารทางวิชาการทั่วไป จะมีอะไรนั้นตามมาดูครับ ปราสาทตาเมือนธมตั้งอยู่บนเส้นทางที่เชื่อมโยงระหว่างนครหลวงของอาณาจักรขอมในสมัยโบราณครับ แล้วก็ยิงตรงไปเนี่ย ยังปราสาทพิมาย เส้นทางนี้เป็นเส้นทางที่มีชื่อเสียงครับเป็นถนนหมายเลขหนึ่งของอาณาจักรขอมในยุคนั้น ปราสาทตาเมือนธมตั้งอยู่ตรงเกือบจะกึ่งกลางของเส้นทางครับแล้วก็ผู้สร้างเนี่ย เขาเลือกบริเวณที่เป็นจุดต่ำที่สุดของภูเขาครับ เพราะว่าภูเขารอบด้านนั้นสูงเนี่ยประมาณสองร้อยสามสิบกว่าเมตรจากระดับน้ำทะเลแต่ตรงปราสาทตาเมือนธมนั้นเนี่ยเป็นที่ต่ำลงไปก็จึงง่ายต่อการที่จะทำเส้นทางผ่าน ตัวปราสาทนั้นเนี่ย มีความสำคัญในช่วงของประวัติศาสตร์ครับเพราะว่าไม่ใช่มีเฉพาะปราสาทตาเมือนธมอันเดียวยังมีปราสาทอีกสองหลังครับอยู่ข้างล่างอยู่ตรงเนินเขาชื่อว่าปราสาทตาเมือนปราสาทตาเมือนนั้นเป็น เออเหมือนกับที่พักของคนเดินทางซึ่งนักวิชาการเขาเรียกว่าธรรมศาลาครับธรรมศาลานั้นเนี่ยเป็นที่พักลายทางตั้งแต่นครหลวงของอาณาจักรขอมไปจนถึงปราสาทพิมายครับมีที่พักคนเดินทางเนี่ยเป็นระยะระยะ จากนั้นเนี่ย ยังมีปราสาทอีกหลังหนึ่ง ชื่อปัจจุบันเรียกว่าตาเหมือโต๊ดทำหน้าที่เป็นอโลคยาสารครับ ในสมัยพระเจ้าชัยวรมันที่เจ็ดนั้น ท่านเสด็จตามเส้นทางนี้ แล้วก็มีการคมนาคมเนี่ยตลอดเส้นทางฉะนั้นอโลคยาสารจึงเกาะติดกับเส้นทางสายนี้ ผู้ที่อยู่ในวงการท่องเที่ยวครับเคยพูดกันว่าน่าจะเสนอให้เส้นทาง ระหว่าง ปราสาทตาเมือนธมไปจนถึงปราสาทพิมายเนี่ย เราเรียกว่าเส้นทางราชมรรคา น่าจะเสนอเส้นทางนี้ให้เป็นหนึ่งในมรดกโลกครับทำไมต้องเป็นอย่างนั้นเพราะว่าเส้นทางนี้มีความสำคัญทางประวัติศาสตร์อย่างมากเพราะว่าเป็นเส้นทางหลักระหว่างการเชื่อมโยงระหว่างเมืองหลวงของอาณาจักรขอมกับเมืองใหญ่ของพิมายแล้วก็ยังต่อเส้นทางนี้ขึ้นไปยังทางเหนือได้อีกครับจนถึงนครหนองหานหลวงที่จังหวัดสกลนคร ชื่อเส้นทางราชมรรคาจริงๆแล้วมาจาก นวนิยายที่แต่งโดยชาวฝรั่งเศสในชื่อว่า The Royal Route คนไทยก็เอามาแปลครับเป็นหนังสือ Pocket Book แล้วก็แปลออกมาเป็นชื่อว่า เส้นทางราชมรรคา หนังสือนี้มีชื่อเสียงมาก เพราะว่าอิงประวัติศาสตร์อิงความเป็นอยู่ของคนในยุคนั้นแล้วก็ทำให้มองเห็นภาพว่าถ้าย้อนกลับไปในยุคพันปีที่แล้วเส้นทางเหล่านี้ จะมีอะไรบ้าง ดังนั้น หนังสือนี้จึงขายดีครับในนามของราชมรรคา โดยสรุปแล้วปราสาทตาเมือนธม เป็นสัญลักษณ์แห่งการสมยอมซึ่งภาษาอังกฤษเขาใช้คำว่า compromise คือสมยอมระหว่างความเชื่อทางศาสนาฮินดูที่ท่อสมสูตรจะต้องหันเข้าหาทิศเหนือแต่ว่าองค์ปราสาทเนี่ยไหนๆก็หันหน้าเข้าหาเกือบทิศใต้แล้ว ท่อสมสูตรไม่สามารถที่จะออกให้ตรงกับทิศเหนือได้แล้วก็ไม่สามารถที่จะออกให้ตั้งฉากกับองค์ปราสาทได้ ก็เลยจำเป็นต้อง เบ้ท่อสมสูตรเนี่ยให้เลี้ยว มากที่สุดเท่าที่จะทำได้ให้ใกล้เคียงทิศเหนือมากที่สุดปราสาทพิมายก็มาแบบเดียวกันครับเพราะว่าหันหน้าเข้าหาเส้นทางราชมรรคา ท่อสมสูตรเนี่ยก็เลยไม่สามารถที่จะตั้งฉากกับองค์ปราสาท แล้วก็ไม่สามารถที่จะตรงกับทิศเหนือได้เป๊ะๆ ก็เลยจำเป็นจะต้องเอียงออกมาให้หันหน้าไปทางทิศเหนือให้มากที่สุดเท่าที่จะทำได้นี่คือการสมยอมครับหรือ compromise ระหว่างความเชื่อทางศาสนา กับ ความที่จะต้องหันหน้าให้ตรงกับเส้นทางราชมรรคาครับ เส้นทางราชมรรคา มีอิทธิพลอย่างยิ่งต่อการสร้างปราสาทตาเมือนธม แล้วก็ปราสาทพิมายครับ ถ้าสมมุติว่าผมเป็นผู้ออกแบบแล้วก่อสร้างปราสาททั้งสองหลังเนี่ย ต้องคิดหนักครับ เพราะอะไร เพราะว่าสเปคจริงๆของปราสาทขอมนั้นเนี่ย จะต้องหันหน้าเข้าหาทิศตะวันออกแท้ที่มุมกวาด เก้าสิบ องศา ขณะเดียวกัน จะต้องวางฐานโยนีและท่อสมสูตรเนี่ย ให้ตั้งฉากกับองค์ปราสาทหรือห้องวิมานขององค์ปราสาท แล้วก็ยิงออกไปให้ตรงกับทิศเหนือแท้ครับ ที่มุมกวาดศูนย์องศา เหตุผลก็คือ เนื่องจากว่า ความเชื่อของศาสนาฮินดูนั้น เขาพระสุเมนเป็นภูเขาศักดิ์สิทธิ์อยู่ที่ขั้วโลกเหนือ ดังนั้น เวลาประกอบพิธีกรรมเทน้ำศักดิ์สิทธิ์ออกไปจากฐานโยนี ไปที่ท่อสมสูตรก็จะต้องออกให้ตรงกับทิศเหนือ แต่กรณีนี้ครับ เนื่องจากปราสาทตาเมือนธมหันหน้าเข้าหาเกือบจะทิศใต้ครับที่มุมกวาดหนึ่งร้อยเจ็ดสิบสี่องศา ปราสาทพิมายก็หันหน้า ลักษณะเดียวกันที่มุมกวาดหนึ่งร้อยหกสิบองศา พอมาถึงตรงนี้ จำเป็นครับ ไม่รู้จะทำยังไงแล้ว ก็ต้องเบ้ท่อสมสูตรเนี่ยให้เข้าไปใกล้เคียงทิศเหนือให้มากที่สุดเอียงยังไงก็ได้ครับฉะนั้นจะเห็นว่าท่อสมสูตรที่ปราสาทตาเมือนธมจึงทำมุมเบ้ไปทางทิศเหนือห้าสิบองศา เรื่องตั้งฉากกับองค์ปราสาทไม่ต้องพูดถึงแล้ว ปราสาทพิมายก็เช่นเดียวกันครับ ท่อสมสูตรนั้น เอียงไปทางยี่สิบห้าองศา แล้วก็ไม่ต้องตั้งฉากกับองค์ปราสาท ผิดกับปราสาทขอมทั่วๆไปที่ท่อสมสูตรนั้นต้องออกตรงกับทิศเหนือแท้แล้วก็ต้องตั้งฉากกับตัวองค์ปราสาทด้วย บทสรุปของปราสาทตาเมือนธม เป็นการสมยอมกัน ระหว่างความเชื่อของศาสนาฮินดู และ สอดคล้องกับเส้นทางราชมรรคา ฉะนั้น การออกแบบของปราสาทหลังนี้ ก็เช่นเดียวกับปราสาทพิมายครับ จำเป็นจะต้อง ดัดแปลง ความเชื่อของท่อสมสูตรนั้น ให้สอดคล้องกับการวางตัวของปราสาท ที่เข้ากับเส้นทางราชมรรคา ดังนั้น ถ้าทุกท่านไปเยี่ยมชมปราสาททั้งสองหลังนี้ ก็ลองไปพิสูจน์ด้วยตนเองครับว่า ท่อสมสูตรนั้นตรงกับสเปคของปราสาทขอมทั่วไปหรือไม่ อันนี้ท่านจะต้องไปดูด้วยตนเองในเชิงประจักษ์ครับ